I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love.
ปี สองพันสี่สิบเจ็ด เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนมีมิติประหลาด ที่ภายหลังถูกเรียกว่า เฮลเกต ปรากฏขึ้นทั่วทุกมุมโลก ในตอนนั้นโลกได้เข้าสู่กลียุคและเป็นจุดจบของมนุษยชาติ ทว่ายังเหลือ มนุษย์คนสุดท้าย อืม จำได้แล้ว ข้าเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับมนุษย์ ผู้ออกล่าเจตภูตระดับสูง แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง แกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกัน ช่างเป็นหัวที่พูดมากเสียจริง แต่อีกเดี๋ยวแกก็รู้เอง ฟริว นี่มัน อย่าบอกนะว่า เควสบรรพกาล เออดิ หลังจากมนุษยชาติล่มสลาย ฉันเริ่มทำตามเงื่อนไขเควส นั่นคือใช้หัวของเจตภูตระดับสูง จำนวน หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก หัว เพื่อเป็นเครื่องบรรณาการ อ่า เจี๊ยบ หากทำสำเร็จฉันจะสามารถบิดเบือนมิติ เวลาและได้รับพลังท่องเวลา ซึ่งตอนนี้ก็คือหัวสุดท้าย ที่ฉันต้องการ ไอ้เวรเอ้ย จะบ้าบิ่นเกินไปแล้ว แกตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ต่อให้ย้อนเวลาได้แล้วไง แกคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้งั้นรึ อย่างน้อยฉันก็ได้เจอลูกสาวอีกครั้ง แค่เหตุผลโง่ๆแบบนั้นเนี่ยนะ ใช่ เพื่อการนั้น ฉันเลยต้องยอมทนอยู่ในขุมนรกแบบนี้ถึงยี่สิบห้าปีไงล่ะ แกคิดว่าพวกนั้นจะยอมอยู่เฉยงั้นรึ หมายถึงพวกเฟสสินะ เจตพูดโง่ๆแบบแกคงไม่มีทางเข้าใจ พวกมันนั่นแหละที่สร้างเควสนี้ขึ้นมา พวกมันรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว ที่โลกต้องเป็นดั่งขุมนรกก็เป็นฝีมือของพวกมัน เควสระดับบรรพกาล ผู้ที่สามารถบรรลุเงื่อนไขของเควสจะได้รับพลังในการท่องเวลา ฟู ทุกอย่างเป็นแค่ความบันเทิงของพวกมันก็เท่านั้น อีกอย่าง จำนวนหัวเจตภูตที่ได้ใช้เพื่อท่องเวลา หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกทับหกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คุณคือมนุษย์เพียงคนเดียวที่เหลือรอด เพราะใครก็ตามที่กล้ามาขวางทางฉันแล้วก็ฉันจะฆ่าทิ้งให้หมด เควสเสร็จสมบูรณ์ เริ่มดำเนินการ Nexus โซมิน โซมิน แกวกแกวก พ่อคะ แขนขวาของเราหักไปแล้ว ส่วนอีกข้างก็เริ่มไม่ไหวแล้ว หากพระเจ้ามีจริงได้โปรด ช่วยชีวิตลูกสาวผมด้วย ส่วนชีวิตของผมจะเป็นยังไงก็ช่าง พ่อคะ อืม อืม พ่อเหรอ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณจริงๆ แต่เวลาแห่งความสุขมันอยู่ได้ไม่นานนักหรอก เรื่องนั้นฉันรู้ดี เพราะในวันที่ เฮลเกิด เฮลเกตเปิดออก โลกจะก้าวเข้าสู่กาลียุค เราต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปี คนที่เคยใช้ชีวิตคนเดียวอยู่เพื่อตัวเองมาตลอดแบบนั้น จะปกป้องโซมินจากขุมนรกที่กำลังจะมาได้เหรอ ไม่สิ ตอนนี้คงไม่มีทางเลือกอย่างอื่น เพราะไม่ว่ายังไง เราก็ต้องปกป้องโซมินให้ได้ ต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม พลังเวทของคุณตื่นขึ้น คุณได้รับเนตรวิญญาณ โนวิก เปิดใช้งานเนตรวิญญาณเลเวลหนึ่ง หืม พลังของเราไม่ได้หายไปเหรอเนี่ย คุณได้รับเวทสัมผัสวิญญาณ โนวิก มีวิญญาณกำลังจับตาดูคุณอยู่ คุณใช่ไหม ซูอา ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมพลังถึงไม่หายไป บางทีอาจจะเป็นผลของการบิดเบือนไทม์ไลน์ก็ได้ หรือไม่ก็อาจเป็นพลังแฝงของการท่องเวลา สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง หลังจากนี้อีกสามวัน เฮลเกตจะเปิดออก ซึ่งก่อนที่จะเริ่มเทศกาล มีคนกลุ่มหนึ่งที่รู้ล่วงหน้าถึงการมีตัวตนของเฮลเกต พวกเขาถูกขนานนามว่า แปดบัญญัติ ที่ถูกเลือกโดย เฟสทั้งแปด แปดดาวเด่นนักสู้ แปดบัญญัติเปรียบเสมือนผู้ปลดปล่อยของมนุษยชาติ เพราะพวกเขามีศักยภาพสูงกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป ความทรงจำตลอด ยี่สิบห้า ปีในชีวิตที่แล้วของเราเป็นเรื่องพิสูจน์ได้ดี ค่าความสำเร็จต่างๆ รวมไปถึงของรางวัลจากเควสที่มนุษย์ทั่วไปได้รับ มันเทียบกับของแปดบัญญัติไม่ได้เลยแปดตุลาคม สองพันยี่สิบสอง สามวันก่อนเฮลเกตปรากฏ ครั้งนี้ฉันจะเป็นคนกำหนดทุกอย่างด้วยตัวเอง แปลกมาก ที่แห่งนี้ต้องไม่มีใครมาไม่ใช่หรือ แกบอกว่าต้องไม่มีใครมางั้นสินะ แสดงว่าแกคงไม่รู้ว่าจะมีแขกมาเยี่ยม แล้วเจ้ามาที่นี่ทำไมกัน ก็ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่มาซื้อของบางอย่างจากแก ยักษา อึ อึ เจ้าเป็นใครกันแน่
ฝากกดใช้ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนใหม่ๆและเรื่องใหม่ๆ ขอบคุณครับ
And wanna hate this, I'll always show.